ครับ
นะนะ
นะครับเนี่ยรอมันไปดูยังขี่ดื้อไรไป นะครับ ตัวแม่นะครับตัวแม่
เนี่ย เรื่องของเรามีหอดโค่นหอดงอ
ครับโอเคนะครับ เจ้า นี่ครับเป็นแม่ลูกนะครับแม่ลูกเปิดราคาไว้หนึ่งแสนเท่าไหร่ก็
สามหมื่นบาท
หนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะครับแม่ลูกเปิดราคาไว้หนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะครับลูกตัวแม่นะครับผม
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวแม่นะครับลูกอายุสองเดือนนะครับ
สองเดือน สองเดือนครบเต็มเปี้ยพอดีครับ
นี่ครับ หนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะครับถ้าผู้ใดสนใจ
ต่อได้คุยกันได้
ก็โทรมาต่อรองมาโทรคุยกันได้นะครับลูกมันหัวโลนธรรมชาติครับ
เอา อืมบ่มีเกม
เมียเมียเขาบีครับน่าจะโลนธรรมชาตินะมั้งนะลองบอกมา หนีโอ้ย <laughs> ไผ่วะ สนไก่วะ
บ่สนดอก
ลูกมันเดี๋ยวสน เมียมันมาหายเลยแต่ลูกมันเบิ่งหมดอะ
เกี่ยว
ดีดดัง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 เยอะ หยอกคนนะนะครับ เป็นแม่ลูกนะครับเป็นแม่ลูก
เบิ่งโลโก้ของเราจะได้
แม่เขาบีนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็โทรหา เสียใจเลยนะครับที่เบอร์โทรใดลูกพี่
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
หนึ่งหนึ่งเก้า
หนึ่งหนึ่งเก้า
หกหนึ่งห้าศูนย์
หกหนึ่งห้าศูนย์นะครับเสียจ่อยคาวบอยแลนด์นะครับแห่งบ้านหนองแจ้งน้อยตำบลเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ
แบ่งแบ่งแบ่ง
อ่า ราคาก็คุยกันได้นะครับโทรมาต่อรองมาคุยกันได้นะครับ เปิดราคาที่หนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะครับเป็นแม่ลูกนะครับผม ถ้าผู้ใดสนใจก็โทรหาเสียใจได้เลยนะครับ
คึกคึกเลย
นะครับ
กำลังเบียน
เอามาครับโบดเข็มนะครับ นะครับ นี่ครับ ลูกเขานะครับลูกกำลังหนานะครับลูกนะ สีก็จะบ่ต่างจากแม่นะครับเข้มกว่าแม่อีกผมว่า
นี่กำลังมา
โบดเข้มอย่างชัดเจนนะครับ
คน คนคนหลุด
นะครับแม่ก็หูโบดเข้มนะครับผม ถ้าผู้ใดมักแม่ลูกคู่นี้ก็โทรหาเสียใจนะครับหรือจะมาเบิ่งตัวแทนใดก็มาบ้านหนองแจ้งน้อยตำบลเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับผมแต่ถ้าอยาก โทรถามราคาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมก็หรืออยากได้รูปเพิ่มเติมก็โทรหาเสียใจนะครับที่เบอร์โทรอีกเทีนึง
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
หนึ่งหนึ่งเก้า
หนึ่งหนึ่งเก้า
หกหนึ่งห้าศูนย์
หกหนึ่งห้าศูนย์นะครับแม่ลูกนะครับผม
เลี้ยวเขาเลี้ยวเขา
หนึ่งแสนสามหมื่นบาทเร็วๆเขาว่าสันครับผม <laughs> เออครับผม อันนี้แสนแปดนะครับแสนแปด แสนแปดนะครับทองละทองตัวใดไปวะ
เคฟสามหนึ่ง
เออทอง เค เอฟ สามหนึ่งนะครับ แสนแปดแสนแปด <laughs> อันนี้ตัวผู้ตัวผู้นี่ลูกที่ว่าศูนย์เก้าหกนะครับแสนหนึ่งนะครับแสนหนึ่ง ตัวแม่เขายังไม่ทันปล่อยนะครับ ยังไม่ทันปล่อยถ้าแม่ลูกสองแสนหาครับผม แม่ลูกสองแสนหาครับ ใช่ตัวนี้เนี่ย ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้เพิ่นจะเก็บไว้ทำแนวนะครับทำไว้ไว้ทำแนวนะครับ ผมหนาใหญ่งามมากครับตัวนี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง JGK จากัวฟาร์มด้วยนะครับผม อ่าครับผมหนาใหญ่นะครับตัวนี้ครับกระดูกใหญ่ งามนะครับเพิ่นยังเฮืออยู่ครับเพิ่นยังบ่เปิดราคานะครับถ้าผู้ใดสนใจก็ต้องหาเสียใจนะครับผมมื้อนี้ก็สวัสดีครับ